สำหรับคเสตนี้ เป็นคเสตแนะนำครูผู้สอน เพราะว่าครูผู้สอนในระหว่างตอนตั้งแต่ก่อนที่จะออกแบบนี้ เพราะว่าก่อนนี้ให้คำแนะนำนี้ก็รู้สึกว่า ท่านที่ทำได้แล้วก็มาเป็นครูกัน ฉะนั้นระเบียบปฏิบัติอาจจะไม่สม่ำเสมอกัน แล้วก็บางท่าน บางทีก็อาจจะเผลอไปเหมือนกัน เพราะว่าความเป็นครูนี่มีความสำคัญมาก ครูจะต้องรู้จักรักษาอารมณ์ของตัวเองไว้เป็นปกติ โดยเฉพาะอย่างยิ่ง ทานศีลภาวนา คำว่าทานการให้ศีลเป็นการรักษากายวาจาใจให้เรียบร้อย แล้วก็ภาวนาคือการเจริญรู้จักว่าภาพร่างกายไม่ใช่เราไม่ใช่ของเรา และประการต่อไปครูจะต้องรักษากำลังใจของตนเองไว้เป็นปกติ และครูจะต้องมีอารมณ์แจ่มใสอยู่เสมอ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านวิปัสสนาญาณ คือเรียกว่าการไม่สนใจในด้านของขันธ์ห้าคือร่างกายอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ ถ้าว่าครูมีศีลสมาธิปัญญาไม่สมบูรณ์ ก็จะทำให้ศิษย์ขาดความสมบูรณ์ไปด้วย แล้วก็ประการที่สอง ถ้าครูมีความไม่สมบูรณ์แบบในจิต ครูก็อาจจะสอนลูกศิษย์ผิดไปซะด้วย แต่การสอนผิดนี่เป็นโทษหนักเพราะว่าเรื่องของปรมัตถบารมี ความจริงกำลังใจของคนนี่มีความสำคัญมาก ถ้ายิ่งเรามีความละเอียดมากเพียงใดในด้านของธรรมะ โทษก็ปรับมากเพียงนั้น อย่างคนที่ทำหยาบคนที่มีอาการหยาบมีความประพฤติไม่ดี ก็เขาปรับโทษน้อยส่วนจุกจิกเขาจะไม่ปรับ อายุประมาณก็เหมือนกับเด็กกับผู้ใหญ่ เด็กทำความผิดมีโทษน้อยกว่าผู้ใหญ่ ผู้ใหญ่ทำความผิดมีโทษมากกว่าเด็กทั้งนี้เขาถือว่าผู้ใหญ่เป็นผู้มีความสมบูรณ์ในความเป็นคน ต้องรับผิดชอบทุกอย่าง ตัวอย่างเราจะเห็นได้ว่าในสมัยพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเป็นดาบส ในสมัยนั้นองค์สมเด็จพระบรมสุคตเดินไปอยู่ในป่า เห็นสระน้ำใสมีดอกบัวสวยสะอาด สมเด็จพระบรมโลกนาถจึงได้ลงอาบน้ำในสระ เวลาจะขึ้นมาก็คิดว่าดอกบัวในสระซึ่งเป็นในป่าเป็นของไม่มีเจ้าของ และควรแก่การนำไปบูชาสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ก่อนจะขึ้นจากน้ำจึงได้เด็ดดอกบัวมา 2-3 ดอก หวังจะนำไปบูชาพระพุทธเจ้า ในตอนนั้นเองก่อนจะขึ้นก็ปรากฏว่ามีเทวดาท่านหนึ่ง ซึ่งรักษาป่าอยู่ในบริเวณนั้นเป็นลูกของท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็มีอำนาจในการรักษาสระนั้นด้วย จึงได้แสดงตัวให้ปรากฏร้องบอกว่าขโมยขโมย หรือว่าโจรผู้รักดอกบัว สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเวลานั้นทรงเป็นพระโพธิสัตว์หันไปเห็นเข้า ถามว่าใครเป็นคนขโมย เทวดาองค์นั้นก็บอกว่าท่านนั่นแหละเป็นคนขโมย พระผู้มีพระภาคเจ้าจึงได้ทรงตรัสถามว่าก็คนอื่นเขานำไปตั้งเยอะแยะทำไมจึงไม่เป็นขโมย นี่ฉันจะนำไปบูชาพระพุทธเจ้าอย่างหนึ่งรีบรายการหนึ่งสระนี้ก็เป็นสระอยู่ในป่า หาเจ้าของไม่ได้ทำไมเราจึงเป็นขโมย เทวดาองค์นั้นยังบอกว่าสำหรับคนอื่นเป็นคนที่มีอารมณ์หยาบ มีจิตบาปอยู่เป็นปกติย่อมไม่ปรับเป็นโทษ สำหรับท่านนี่เป็นพระโพธิสัตว์ แล้วการนำดอกบัวไปนี่จะถือว่ามนุษย์ไม่เป็นเจ้าของก็จริงแหละแต่ถ้าว่าเราเป็นผู้รักษาสัตว์ และเป็นผู้รักษาป่าในเขตนี้ ท่านมีกำลังใจดีใกล้จะบริสุทธิ์ และมีจิตหวังจะสงเคราะห์มนุษย์ให้มีความสุข ในเมื่อท่านมีกำลังใจสูงในด้านธรรมะเราก็ต้องถือว่าท่านเป็นขโมย ถึงแม้ว่าคนอื่นจะไม่ถูกปรับแต่ท่านก็ต้องถูกปรับในฐานะที่เราเป็นผู้รักษาเขตนี้ เป็นนั้นว่าเมื่อเจรจากันดีแล้วเทวดาก็อนุญาต ข้อนี้ขอให้ถือเป็นอุทาหรณ์ ว่าถ้าเราสอนธรรมะที่มีอารมณ์สูงสุด ได้แก่ศีลสมาธิปัญญา แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งการสอนนี้เป็นการสอนด้านวิชาสามเนื่องโดยปัญญาหก แต่ความจริงอภิญญาเราไม่นำมาหมดนำมาเฉพาะมโนมยิทธิอย่างจริงแหละ แต่ถ้าว่าธรรมะส่วนนี้หนักมากและก็สูงมากในพระพุทธศาสนา ย่อมสามารถทำคนให้เป็นพระอริยเจ้าได้โดยง่าย เพราะว่าสามารถหาพยานได้ตามคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ที่ชาวบ้านเขาบอกว่านรกไม่มีเปรตไม่มีอสุรกายไม่มีเทวดาไม่มีพรหมไม่มีสวรรค์นิพพานศูนย์ แต่ว่าศูนย์หรือไม่ศูนย์มีหรือไม่มีเราสามารถจะ สอบสวนได้ ด้วยการความประพฤติปฏิบัติตามแนวทางที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงสอน ฉะนั้นการสอนแบบนี้จึงเป็นการใช้กำลังใจที่สูงสุดและเป็นธรรมะที่ละเอียด ครูผู้สอนจึงต้องไม่ประมาทในตนเอง ถ้ายังคิดว่าตัวดีอยู่ก็จงอย่าสอนเขา เพราะคนที่มีความรู้สึกว่าตัวดีก็คือคนเลว มีความประมาท พระพุทธเจ้าทรงสอนไว้ว่า อัปปมาเดนะสัมมาเดถะ จึงแปลเป็นใจความว่าท่านทั้งหลายจงยังความไม่ประมาทให้ถึงพร้อม ถ้าขณะใดเรายังมีความประมาทอยู่ขณะนั้นเราก็เลว และจุดหนึ่งพระพุทธเจ้าทรงตรัสว่าบุคคลใดรู้ตัวว่าเป็นพาล บุคคลนั้นพระองค์ทรงกล่าวว่าเป็นบัณฑิต คำว่าพาลแปลว่าโง่ บัณฑิตแปลว่าเป็นผู้รู้ เพราะนั้นว่าถ้าคนใดมีความรู้สึกตนว่าตนเองยังโง่อยู่ คนประเภทนั้นองค์สมเด็จพระบรมครูทรงตรัสว่าคนนั้นเป็นคนฉลาด ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าถ้าคนโง่จริงๆก็ไม่เลยไม่รู้ตัวว่าโง่ ไม่มีปัญญาพิจารณาอารมณ์ของตนเอง ถ้าคนฉลาดเขาจะมองจุดตามความเป็นจริงไว้เสมอ ว่าสิ่งที่เรารู้นี่อะไรบ้างที่เรายังไม่รู้ เวลานี้เราเป็นพระอรหันต์แล้วหรือยัง ถ้าเรายังไม่เป็นพระอรหันต์ก็แสดงว่าเรายังรู้จริงในเรื่องขันธ์ห้าไม่ได้ ฉะนั้นการสอนอย่าสอนนอกลู่นอกทาง แล้วก็จงอย่าแนะนำธรรมะเกินกว่าจุดที่เราจะต้องปฏิบัติเขาจะต้องปฏิบัติ อย่าไปอธิบายธรรมะในขณะที่เวลาที่คน นักปฏิบัติกำลังสนใจจิตเฉพาะ เราจะอธิบายได้โดยเฉพาะกิจที่เราจะพึงสอนจุดเดียวเท่านั้น ถ้าไม่เข้าใจ ว่าจะสอนแบบไหนเอาตัวอย่างย่อๆที่สอนกับคณะจังหวัดสมุทรปราการ เมื่อวันที่ 2 มกราคม 2523 เอามาอ่านเอามาฟังดู ว่าการแนะแนวแบบนั้นเขาทำกันยังไง แล้วก็รายการที่สอง รายการต่อไปก็ได้แก่ จงอย่าใช้อารมณ์เร่งรัด แล้วก็จงอย่าใช้วาจาที่ไม่สมควร เพราะว่าอารมณ์เร่งรัดก็ดีวาจาที่ไม่สมควรก็ดีเป็นการไม่สมควรไม่เหมาะสมกับครูผู้สอนธรรมะ เพราะว่าธรรมะจะต้องทำใจบุคคลให้มีความชื่นชม แล้วก็มีความเบาใจในการปฏิบัติ การเร่งรัดเป็นการผิดเพราะว่าการกระทำแบบนี้ปฏิบัติแบบนี้เป็นเรื่องของทางใจ โดยเฉพาะอย่างยิ่งทิพยโคยานก็ดีมโนมยิทธิก็ดีเป็นของหนัก เขาปฏิบัติกันมาเป็นสิบสิบปีไม่สามารถจะทำได้ แล้วก็ตายกันเลยนับไม่ถ้วนแล้ว ถ้าเราจะมาเร่งรัดคนที่ไม่เคยปฏิบัติมาในการก่อน โดยใช้เวลาเพียงแค่10 นาทีเศษๆซึ่งเราได้ให้เขารับฟังแล้วก็ทำจิตสงัด อารมณ์จิตอาจจะยังไม่เรียบ ตอนนี้ครูผู้สอนจะต้องเป็นคนฉลาด และก็จะต้องรู้อารมณ์จิตของลูกศิษย์การรู้อารมณ์จิตของลูกศิษย์นั้นให้เอาจิตจับองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นอารมณ์ ก่อนที่จะเข้าไปฝึกลูกศิษย์ อันดับแรกตัดขันธ์ห้าของตนเองเสียก่อน คลายมานะความถือตัวถือตน เอาจิตจับพระนิพพานเป็นอารมณ์ให้เห็นพระพุทธเจ้าทรงแจ่มทรงแจ่มใสชัดเจน ไปนมัสการท่านแล้วก็ขอมอบภาระในการสั่งสอนศิษย์ให้เป็นภาระของพระองค์ จะถืออารมณ์ของตนเองเป็นสำคัญในผิดถนัด เพราะว่าหนึ่งเรายังไม่เป็นพระอรหันต์ รายการที่สองท่านที่เป็นพระอรหันต์แล้วก็ไม่ใช่สัพพัญญูวิสัย คำว่าสัพพัญญูวิสัยนี่หมายถึงว่ารู้ทุกอย่างไม่มีอะไรที่ไม่รู้ จึงแม้พระอรหันต์เองยังรู้ทุกอย่างไม่ได้ในเมื่อเรายังไม่เป็นพระอรหันต์เราจะรู้ทุกอย่างยังไง โดยเฉพาะอย่างยิ่งกำลังใจของศิษย์นี่เรารู้ไม่ได้ แต่ถ้าหากว่าเราเกาะองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอาสามีของพระองค์ เราต้องเกาะจริงๆเห็นจริงๆเชื่อพระองค์จริงๆมอบภาระให้เป็นหน้าที่ของพระองค์จริงๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งก่อนที่เข้าไปแนะนำศิษย์ ขณะที่เราทำจิตสงัดใช้เวลา10 นาทีเศษๆ ตอนนี้ควรจะอาราธนาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้เห็นพระองค์ว่าประทับอยู่ในเสียงเกล้าของเราก็ดี เห็นว่าองค์ทรงพระวรกายคลุมร่างกายเราทั้งหมดก็ดี ดูจิตใจเราดูพระรูปโฉมขององค์สมเด็จพระจอมไตรในอกของเราให้ใสสว่างจัด แล้วมอบหน้าที่ในการสอนเป็นหน้าที่ขององค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาค เวลานั้นเราจะมีความรู้สึกจุดหนึ่งว่าบางทีเราอาจจะคิดว่าการสอนศิษย์เราต้องสอนแบบนี้ แต่อารมณ์อย่างนี้ก็ไม่ควรจะทำ เพราะว่าก็จะเป็นการถือว่าเป็นเรื่องของตนเอง ไม่ต้องกำหนดจิตไว้อย่างใดทั้งหมดว่าเราจะสอนแบบไหน ก่อนจะไปมอบภาระหน้าที่นี้ให้เป็นหน้าที่ขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดา แล้วท่านจะสอนแบบไหนเป็นภาระของท่าน อันนี้ก็ถ้าทำได้จริงจะปรากฏอย่างนี้ บางทีก่อนจะสอนเราอาจจะนึกว่าเราควรจะสอนตามแนวนี้แนวนี้ แต่ว่าเวลาเริ่มสอนขึ้นจริงๆวาจาที่เรากล่าวออกไปมันไม่ตรงกับอารมณ์ที่เราคิดไว้ ถ้าเป็นอย่างนี้ก็จงอย่าฝืน ว่านั่นเป็นภาระหน้าที่ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และอย่างนั้นศิษย์จะเข้าใจ จะมีความเข้าใจดีและอีกประการหนึ่ง เราให้เวลาลูกศิษย์ใช้เวลาน้อยมากเกินไปเป็นเวลาเพียงแค่10 นาทีเศษ ในการรวบรวมกำลังใจ ตอนนี้ท่านทั้งหลายจงเข้าใจ ว่าบางคนที่มาฝึกอาจจะชำนาญหรือก็เชี่ยวชาญหรือว่าคล่องมาในด้านของด้านอื่นมาก่อน หรือว่าการใช้คำภาวนาไม่เหมือนกันนี่เป็นเครื่องโต้เถียงในด้านกำลังใจ ในเมื่อใช้คำภาวนาไม่เหมือนกันกำลังใจมันก็จะแย่ง คำภาวนาเก่ากับคำภาวนาใหม่จะแย่งกัน หมายความว่าจิตดวงหนึ่งจะภาวนาแบบนี้ แต่อีกจุดหนึ่งของจิตมันก็คิดจะภาวนาแบบเก่า อารมณ์ของเขาจะต้องต่อสู้กัน การทรงกำลังจิตที่เป็นสมาธิก็ไม่เกิด แต่การแบบนี้เกิดขึ้นถ้าเราเข้าไปแนะนำศิษย์ ถ้าศิษย์ไม่สามารถจะทำจิตให้เข้าถึงจุดที่เราต้องการได้ โดยการแนะนำเบื้องต้นถ้าไม่เข้าใจให้ดูคำแนะนำของคณะจังหวัดสมุทรปราการเป็นต้นเหตุ เมื่อแนะนำถึงสองวาระเขาไม่สามารถจะทำได้ ก็จงให้กำลังใจแก่นักปฏิบัติ ว่าถ้ากำลังใจยังไม่สงัดสมาธิยังไม่สมควรก็ขอให้ภาวนาไว้ก่อน แล้วสักครู่หนึ่งจะย้อนมาแนะนำใหม่ แล้วเราก็เดินไปหาคนอื่นต่อไปให้เวลาเขา เรื่องนี้เป็นเรื่องใหญ่การเร่งรัดนี่รู้สึกว่ามีได้รับข่าวอยู่เสมอๆว่าครูผู้สอนนี่มักจะเข้าไปเร่งรัด ถ้าเร่งรัดเกิดขึ้นมันก็มีอาการกลุ้มเหมือนกับเราที่มีกำลังน้อย ไม่สามารถจะยกของขึ้นได้เพราะกำลังไม่ถึงการเพาะกำลังกายยังไม่สมควร แต่ก็มีบุคคลใดบุคคลหนึ่งมาบังคับเราให้ยกให้ได้เราจะทำแบบไหน นอกจากจะทำไม่ได้แล้วเกิดอาการกลุ้ม ถ้าอาการกลุ้มเกิดขึ้นกำลังกายกำลังใจมันก็ตก โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าการเจริญพระกรรมฐาน ถ้ากำลังใจตกเพราะว่าครูเร่งรัดเกินไปนี่ผลร้ายจะมีกสิทธิ์ และโดยเฉพาะอย่างยิ่งผลร้ายก็มาจากครูผู้สอน อันนี้ต้องจำอย่าบีบบังคับอย่าเร่งรัดอย่าขู่เข็ญ ต้องเอาตัวเองเป็นสำคัญเป็นเครื่องยอมเป็นตัวอย่าง ว่าเรากว่าจะทำได้ขึ้นมาเนี่ยเราใช้เวลาเท่าไหร่ และความเข้าใจของเรายังไม่สมบูรณ์แบบ ก็หมายความว่าเรายังไม่เป็นพระอรหันต์ ตอนนี้ถ้าจะหาพระอรหันต์พระอรหันต์นั้นก็ต้องบอกว่าเราเองก็ยังเป็นผู้ไม่สมบูรณ์แบบ เพราะว่าพระอรหันต์เองก็สามารถให้พระกรรมฐานผิดกับนักคณะศิษย์ผู้ปฏิบัติก็ได้ ทั้งนี้ไม่สามารถจะรู้อารมณ์ใจของเขาได้จริงๆ ตัวอย่างพระสารีบุตรซึ่งเป็นอัครสาวกฝ่ายขวาเป็นผู้มีปัญญามาก ยังให้กรรมฐานกับพระลูกชายในช่างทองพลาดจากอารมณ์เดิมของเขา ฉะนั้นบรรดาครูทั้งหลายจงจำไว้ และจงรักษาปฏิปทานี้ไว้ ว่าเรายังเป็นผู้รู้ไม่จบ ผู้ที่รู้จบจริงๆก็คือพระพุทธเจ้า
ถ้าเรายังไม่เป็นพระอรหันต์ด้วยแล้วจงมีความเข้าใจในตนเองว่าเรายังหยาบเกินไป ความบกพร่องของเรายังมีมากทุกอย่างให้เป็นภาระหน้าที่ขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในรายการหนึ่งผู้มาฝึก บางทีทรงฌานหนักเกินไปสำหรับทิพยจักขุญาณ เพื่อการเข้าก้าวขึ้นเบื้องต้นเป็นอารมณ์ของทิพยจักขุญาณเป็นขั้นนั้น การที่จะใช้จิตในขั้นทิพยจักขุญาณนี้จิตใช้กำลังเพียงแค่อุปจารสมาธิ ไม่ถึงฌานสมาบัติ แล้วก็มีบุคคลส่วนมากที่เข้ามาฝึกก็จะมาจากสำนักอื่นเจริญพระกรรมฐานดีแล้ว จิตทรงฌานสงัดลึกเกินไป ต้องค่อยๆแนะนำพยายามคลายอารมณ์เสีย จิตก้าวเท่าตั้งถึงฌานเป็นของดีเขาตั้งมาก่อนแล้วเป็นของดี เพราะจิตจะได้ทรงตัวได้มากในเมื่อคลายเข้ามาถึงอุปจารสมาธิจิตจะทรงตัวได้นาน แต่ว่าในช่วงที่ต้องการรู้นี่แนะนำเขาว่าเราต้องการอารมณ์แค่อุปจารสมาธิ คืออารมณ์แบบสบายๆเท่านั้น ถ้าเขายังคลายตัวไม่ได้ก็บอกว่าเขาพยายามทำตามนั้นไปก่อน เราก็เดินไปหาคนอื่นแล้วก่อนที่จะไปก็ให้ความหวังกับเขาไว้ ว่าผลแห่งการปฏิบัตินี้ท่านมีหวัง แต่ว่าที่ยังไม่ได้เพราะท่านยังไม่เข้าใจเท่านั้น พยายามสร้างความเข้าใจรักษากำลังใจให้สบายๆทำอารมณ์เบาๆให้เป็นสุขเราก็ไปสอนคนอื่นต่อไป แล้วก็ให้ความหวังว่าอีกสักครู่หนึ่งจะมาหาท่าน แล้วก็มีจุดหนึ่งว่าการแนะนำกันนี่ก็ต้องเป็นคนเนื่องถึงกันมาเหมือนกันอันนี้เป็นเรื่องใหญ่ คำว่าเนื่องถึงกันก็หมายความว่าเคยสร้างสมบารมีร่วมกันมาในการก่อนอันนี้เป็นเรื่องหนักมาก ถ้าว่าเราไม่เคยสั่งสมบารมีร่วมกันมานี่สอนเท่าไหร่ก็ไม่รู้เรื่อง ไม่ใช่ว่าท่านผู้นั้นไม่ดี เป็นแต่เพียงว่าเราไม่รู้กำลังใจกัน เหมือนกับคนที่ไม่เคยอยู่ด้วยกัน แต่ว่าจะรู้ได้ยังไงถ้าเป็นแม่ครัวพ่อครัว ว่าคนนี้ต้องการอาหารรสประเภทใดเขาจึงจะมีความสุข ถ้าหากว่าเราจะทำอาหารนั้นเป็นที่ถูกใจของเขาเราก็รู้ไม่ได้ บังเอิญอาหารไปตรงกับลิ้นที่เขาพอใจรสที่เขาพอใจเขาก็กินอร่อยอิ่ม นี่บังเอิญให้อาหารเขาที่นึกว่าดีแต่ไม่เป็นที่ถูกใจของคนบริโภคมันก็ไม่เป็นเรื่องเขาก็กินไม่ลง ก็สักแต่ว่ากินลงไปเท่านั้น นี่เรื่องใหญ่ ฉะนั้นการสอนจึงต้องยึด องค์บารมีขององค์สมเด็จพระจอมไตรไว้เป็นเหตุ อย่าทิ้งพระพุทธเจ้าอย่ารู้อย่าสร้างความรู้ของตัวเองเป็นสำคัญ ครูผู้สอนศิษย์เราจะวินิจฉัยได้ ถ้าว่าใช้กำลังใจไม่ถูกไปเร่งรัดศิษย์เกินไปก็ดี ใช้คำเห็นว่าต้องทำอย่างนั้นต้องทำอย่างนี้ต้องทำให้ได้ในเวลานั้นเวลานี้ก็ดี หรือว่าไปสอนธรรมะนอกรีดนอกรอยจากอารมณ์ของการปฏิบัติก็ดี ครูประเภทนี้จะทราบได้ทันทีว่าท่านผู้นี้ไม่ได้อะไรเลย แต่ก็สอนไปตามประเพณีที่เคยได้รับคำแนะนำมาเท่านั้น มีบริการหนึ่งครูผู้สอนจะต้องมีอารมณ์ละเอียด เพราะอารมณ์ละเอียดนี่ไม่อะไรคือเราปกติเราจะต้องเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ์ ถ้าเรามีแค่ศีลห้าบริสุทธิ์ ก็อย่าลืมว่าอารมณ์ของเรายังอยู่ในการชั้นต่ำมาก ถ้าเรามีศีลแปดบริสุทธิ์เป็นปกติก็ชื่อว่ามีอารมณ์ขั้นกลาง ถ้าเป็นฆราวาส ความรู้สึกในทางกายไม่สนใจทางกายจริงๆ มีความมั่นคงในพระพุทธธรรมพระสงฆ์ ไม่ทะนงตัวว่าเป็นผู้วิเศษแต่เป็นผู้รู้ดี แล้วก็มีศีลบริสุทธิ์มีพระนิพพานเป็นอารมณ์ จิตใจบรรเทาความรักในระหว่างเพศ ความโลภความโกรธความหลง หรือว่าถ้าสูงขึ้นไปจนกระทั่งอารมณ์ใจหมดความโกรธหมดความรำคาญหมดความรำคาญ ไม่มีความผูกพันกับเพศเห็นเรื่องของเพศเป็นเรื่องจืดๆเหมือนกระดาษที่ไร้ค่า ไม่มีความปรารถนาในเรื่องเพศ ถูกเขานินทาว่าร้ายใส่ความใจมีความสุข อย่างนี้ชื่อว่าเป็นครูได้พอสมควร อารมณ์ของใจเรามีอารมณ์ใจพอสมควรยังไม่ดี เป็นว่าครึ่งหนึ่งของครู ครึ่งหนึ่งของครูชั้นดี แต่ครูชั้นดีจริงๆก็ต้องไม่หลงในอารมณ์ของสมาธิคือฌานสมาบัติที่เรียกว่ารูปฌาน และก็ไม่หลงในอรูปฌาน ไม่มีการมานะทะนงตน คำว่าทะนงตนก็หมายความนี่ฉันเป็นครูนะ ฉันมีความรู้ใช้หลักวิชาการสอนนอกรีดนอกรอย เป็นการทะนงว่าฉันนี่แหละเป็นคนวิเศษ นี่มันเป็นการสร้างความผิด 100% เพราะการปฏิบัติกับปริยัติไม่เหมือนกัน ปริยัติหมายว่าการสอนมีความวิชาความรู้ทั่วๆไปไม่ปฏิบัติ ต้องอิงเรื่องนั้นอิงเรื่องนี้เอาหลายๆอย่างเข้ามาสอน แต่เวลาปฏิบัติจริงๆเขารวบรัดตัดอารมณ์ทั้งหมด จับจุดจุดเดียวคือละขันธ์ห้าให้ได้ อย่างที่พระพุทธเจ้าสอนท่านมีขี้ท่านอะไรล่ะ มีพระพุทธเจ้าทรงสอนเอาทุกท่านก็แล้วกัน ท่านจะสอนตัดจุดแค่จุดเดียวคือว่าจงอย่าสนใจในรูป อย่างในท้ายมหาสติปัฏฐานทั้งหมดจะลงท้ายว่าจงอย่าสนใจกายภายในคือกายของเรา อย่าสนใจกายภายนอกคือกายของบุคคลอื่น ให้อย่าสนใจวัตถุธาตุใดๆทั้งหมดให้วางอารมณ์เสีย นี่การสอนจริงๆก็สอนย่อให้สั้นดูแนวการสอนแนะนำของผู้จังหวัดสมุทรปราการเป็นเหตุ จะได้สร้างกำลังใจกับบุคคลผู้รับการปฏิบัติ ในรายการหนึ่งมักนักปฏิบัติส่วนใหญ่บางทีไม่เคยปฏิบัติมาก่อน และก็ต้องมาแบกของหนักเหมือนเด็กอุ้มช้าง เราจะไปเร่งรัดตามกำลังใจนั้นไม่ได้การเร่งรัดต้องรู้ตัวว่าครูเลวนะ และการอธิบายธรรมะนอกรีดนอกรอยสร้างความรำคาญให้บรรนักแก่นักปฏิบัติ ในบริการหนึ่งบางทีคนที่เข้ามาปฏิบัติก็มีความชำนาญอยู่แล้วมีการคล่องในธรรมะ ครูผู้สอนอาจจะมีธรรมะสู้เขาไม่ได้ก็ได้ในด้านปริยัติ ฉะนั้นการอธิบายใดๆทั้งหมดไม่จำเป็นต้องมี ในวันนอกรีดนอกรอยกว้างขวางไม่จำเป็น ใช้อารมณ์เฉพาะการตัดขันธ์ห้าทรงศีลสมาธิปัญญาเท่านั้น เทปหน้านี้ก็หมดเวลาฟังเทปหน้าต่อไป